อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ยอดรายได้และกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เราตั้งบริษัทมานะครับ โดยเฉพาะธุรกิจ Satellite TV ซึ่งถือเป็น ธุรกิจ star ดาวรุ่งของ อาร์เอส เนี่ยซึ่งเราทำได้ประสบความสำเร็จมากนะครับ ช่อง Satellite TV ทุกช่องของ อาร์เอส ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ เป็นอันดับหนึ่งในทุก segment เราก็เชื่อว่าเราจะสามารถต่อยอดและสร้างรายได้
เปิดไปเลย
สร้างอันดับ อย่างนี้ตลอดไปในปีต่อๆไปครับ
ในปีนี้จะมี
ว่า 4,000 ล้านเลยเหรอ
ครับปีนี้ อาร์เอส เราตั้งเป้ารายได้ไว้ 4,000 ล้านนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าจะเป็นปีที่เรามีรายได้สูงที่สุดตั้งแต่เราตั้งบริษัทมา
แล้วปีที่ผ่านมาได้เท่าไหร่
ยังรายงานไม่ได้ยังแจ้งไม่ได้เพราะยังไม่รายงานตลาด
ในปีนี้จะมีอะไรแบบเด็ดๆไหมคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าในแผนธุรกิจของ อาร์เอส ในปี 2013 เนี่ย เรามีความแข็งแรงในทุกธุรกิจนะครับ ธุรกิจเพลงก็ยังผมคิดว่าเรายังสามารถครองแชมป์นะครับในตลาดวัยรุ่นได้นะครับ เป็นอันดับหนึ่งค่ายเพลงวัยรุ่น ในตลาดเพลงแมสเองเนี่ยเราก็มีศิลปินหลายเบอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วน ที่เราชัดเจนมากคือค่ายเพลงอาสยามนะครับ ซึ่งวันนี้อาสยามเองเราเนี่ยสามารถสร้าง แนวเพลงลูกทุ่ง รุ่นใหม่นะครับ จนเป็นเทรนด์ของตลาด ครอบคลุมตลาดมากกว่า 70% นะครับ ซึ่งในธุรกิจเพลงเราก็คิดว่าเราแข็งแรง ธุรกิจสื่อเองเนี่ยทั้งสื่อวิทยุและสื่อ satellite TV เนี่ยเราเป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับ เราก็เชื่อว่าเราจะสามารถรักษาความเป็นผู้นำของเราได้นะครับ แล้วก็ ธุรกิจ satellite TV ถือว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่งของ อาร์เอส ซึ่งเราประสบความสำเร็จมากนะครับ เราก็เชื่อว่าเราจะเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ต่อไปครับ
กับสื่อทีวีดิจิตอลล่ะคะ
เรื่องของทีวีดิจิตอลก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ติดตามใกล้ชิดนะครับ แต่ว่า ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ เพราะว่ายังมี แง่มุมหรือข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ ยังต้องติดตามใกล้ชิดยังไม่ชัดเจนนะครับ
สัมปทานวิทยุ
อะไรนะครับ
สัมปทานวิทยุที่ อาร์เอส ได้มาจาก อีไทม์
ก็ เราได้ สัมปทานนะครับวิทยุใหม่นะครับคลื่น 91.5 นะครับ ซึ่งเราก็มีแผนจะนำมา พัฒนานะครับ แล้วก็ทำใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานยัง วางแผนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวคง สักเร็วๆนี้ก็คงจะเปิดตัวได้นะครับตอนนี้ขอเป็นความลับไว้ก่อน
เป็นรูปแบบไหนไหม
อืม
ขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนครับ
มีออกแนวบอกว่าคู่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ยแข่งงานประมูลแข่งการสัมปทานจนได้
อ๋อไม่ละครับไม่ละครับเพราะว่าผมคิดวันนี้การทำธุรกิจวิทยุมันไม่ได้หมายความว่าใครจะทำมาก มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการทำมากอะไรแล้วมันอยู่ที่ว่าใครทำ คลื่นวิทยุได้มีคุณภาพแล้วก็จับกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนนะครับก็จะสามารถยืนอยู่ได้ในธุรกิจ
ค่ะ แล้วเรื่องอย่างดีเจเจ๊แหม่มที่เขาบอกว่ามีดึงตัวมา
มาร่วมงาน
กับ อาร์เอส ยังไงคะ
ไม่อะฮะคือต้องเรียนว่าอย่าง อาร์เอส เองเราเปิดกว้างอยู่แล้วนะการที่ อาร์เอส เข้ามาทำ Satellite TV
ค่ะ
วันนี้เรามี5ช่อง ก็ต้องเรียนว่า5ช่องเราเปิดกว้างสำหรับ คนทำงานในวงการทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับเราไม่จำกัดค่ายนะใครที่คิดว่ามีความสามารถมาร่วมงานกับเราเราก็ยินดีครับ
อืมอย่างดีเจเจ๊แหม่มนี่คือเขาเข้ามาเองเลยใช่ไหมครับ
ฮะก็มาคงมีการร่วมงานกันในเดือนหน้าครับ
ค่ะใช่ช่องที่เราจะเปิดใหม่ไหมคะเฮีย
อืม
ติดตามดูครับ
ค่ะ
อืมแสดงว่าคลื่นที่จะเปิดใหม่ก็ต้องมีดีเจเจ๊แหม่มเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูเดือนหน้าครับ
ค่ะล่าสุดเห็นว่าโปงลางสะออนวงแตกแล้วก็มีปัญหาที่ผิดคิวไม่ได้ขึ้นโชว์บนเวที
ไม่ขึ้นคอนเสิร์ต
อย่างนี้แล้วกันกรณีของโปงลางเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวนะครับคือให้ทางลาล่าลูลูเขามาชี้แจงเองดีกว่านะครับในมุมของบริษัทก็คงบอกว่าอย่างนี้แล้วกันว่า
อืม
ก็ยอมรับว่ามีปัญหาในวงจริงนะครับแล้วก็แต่ว่า ต้องเรียนว่าโปงลางสะออนเองก็ยังอยู่กับ อาร์เอส ครับลาล่าลูลูเองแม้จะเปลี่ยนสถานะไปก็ยังอยู่กับ อาร์เอส นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรในมุมของบริษัท
แต่เห็นว่าทางพี่อีทเขาไม่ต่อสัญญากับ
เป็น
อาร์เอส
อ๋อไม่ละครับเพราะว่ายังมีสัญญาอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ครับผมว่าอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวรอผมว่ามันเริ่มจากปัญหาภายในวงนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เขาคุยกันเองนะครับ
ค่ะ
แต่เฮียยืนยันว่าวงยังไม่แตกใช่ไหมครับ
วงยังอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสมาชิกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
แล้ว
อืม
มันอาจจะไม่มีพี่อีทหรือว่าอาจจะไม่มีลาลาลูลูอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าเป็นลาลาลูลู
เดี๋ยวรอคุยกันวัน พฤหัสให้ลาล่าลูลูเขามาพูดเอง
เห็นล่าสุดเหมือนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเหมือนเล่นกันไม่เต็มที่เหมือนเจ้าภาพเขาโวยอันนี้เรา
เนี่ยทราบเรื่องไหมครับ
อย่างนี้ฮะต้องเรียนอย่างนี้ว่าการรับงานแสดงนะครับของศิลปินใน อาร์เอส เองเนี่ย อาร์เอส เรามี policy มีนโยบายให้อิสระ กับศิลปินรับงานเองได้อยู่แล้วนะครับกรณีของโปงลางที่ไปรับงานเองแล้วมีปัญหาเนี่ยก็เป็นการรับงานจากวงเขาเอง
อืม
ทางบริษัทไม่ได้เป็นผู้รับให้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นอิสระอยู่แล้วเราให้เขารับเองเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับงั้นก็ถ้าเกิดความเสียหายอย่างไรก็เป็นเรื่องของสัญญาที่ ผู้ว่าจ้างทำกับวง ก็ต้องไปดูเองในแง่สัญญาว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายกันอย่างไร
แต่ทางเราไม่ได้
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ